สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ชมกับรถกระบะสำหรับการใช้งานสำหรับการประกอบอาชีพนะคะ คันนี้พร้อมเลยค่ะ พร้อมใช้งานเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกนะคะ มีคอกมาให้พร้อมค่ะทุกท่าน เข้าไร่เข้าสวนได้อีกค่ะ หรือจะไปค้าขายเข็นของต่างๆได้หมดนะคะ Toyota ไมตี้เอ็ก รถปี 38 พวงมาลัย power หน้าเดิม เครื่องดี ไม่พ่น ไม่ไอค่ะ คัสซีไม่หักไม่ดามนะคะ ราคา 59,000 บาทค่ะ คุ้มๆค่ะทุกท่านเอาไปใช้งานกันได้เลย สีสันตามภาพค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไรแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆค่ะ ขับดี เกียร์ไม่หลุดไม่หลวม พร้อมคอกเหล็ก เอกสารมีครบค่ะ พร้อมใช้นะคะ 59,000 บาท Toyota ไมตี้เอ็ก เกียร์ธรรมดา กระจกเป็นมือหมุน สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ นัดหมายไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ